คุณผู้ชมไปดูเรื่องของการค้าการลงทุนกันบ้างนะครับ กับทางรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ครับ ลงพื้นที่ชายแดนแม่สายนะครับ จับมือเมียนมาพัฒนาการค้ายั่งยืน ปฏิบัติตามมาตรฐานโลกครับ ที่ศาลากลางจังหวัดเชียงราย นายณพินทรศรีสัพพางรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ พร้อมด้วยนายณรงค์พูลพิพัฒน์อธิบดีกรมการค้าต่างประเทศ และคณะผู้บริหารจากส่วนกลางครับ ร่วมประชุมหารือกับหน่วยงานภาครัฐและเอกชนไทย ด้านการเสริมสร้างการค้าสินค้าเกษตรที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม และเตรียมความพร้อมหารือกับฝ่ายเมียนมา โดยมีนางอุบลรัตน์พ่วงพินโยรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมครับ
นายณพินทร ศรีสรรพางค์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ เปิดเผยหลังการหารือกับนายอูคุณเทียนหม่อง รัฐมนตรีกระทรวงพาณิชย์รัฐฉาน พลจัตวาจ่อเท็จ ผู้บัญชาการภาคสามเหลี่ยม นายอูไซเล็ต รัฐมนตรีด้านทรัพยากรธรรมชาติของคณะผู้บริหารรัฐฉาน และคณะว่าได้ติดตามสถานการณ์การค้า เพื่อส่งเสริมการค้าชายแดนระหว่างไทยเมียนมา โดยได้หารือถึงแนวทางความร่วมมือ ส่งเสริมการค้าสินค้าเกษตรที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม การแก้ปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ข้ามพรมแดน การส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศ ซึ่งรัฐบาลไทยยินดีที่จะร่วมมือเพื่อลดปัญหาด้านสิ่งแวดล้อม
ในด้านการหารือนะครับไทยได้เสนอแนวทางบูรณาการร่วมกันระหว่างหน่วยงานรัฐ และอำนวยการความสะดวกในการประสานงานแก้ไขปัญหางานสนับสนุนข้อมูลให้กับความร่วมมือทางนวัตกรรมและองค์ความรู้นะครับ เช่นการปลูกข้าวโพด เจ็ดสิบห้า วัน ตลอดจนการนำซังข้าวโพดไปทำปุ๋ยทดแทนการเผานะครับ ซึ่งจากการหารือทั้งสองประเทศเห็นพ้องต้องกันนะครับ และรัฐฉานก็มีส่วนที่จะให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีด้วย โดยทางไทยก็จะมีการติดตามผลงานอีก สาม เดือนข้างหน้าด้วยครับ